ธรรมะจริงๆถ้าจับจุดนิดเดียวก็หลังจากนั้นก็กระดูกเป็นพระธาตุได้หมดเอ้ยไอ้มรรคแปดที่เทศปล่อยแล้วที่ผมบอกมรรคแปดอะ
แฟนก็ที่ไหนเนี่ย
อืม
มรรคแปดคือการไม่ยุ่งทั้ง8อย่างนั่นแหละ
อืม
เพราะท่านยุ่งทั้ง8อย่างผิดทันทีแต่มรรคแปดไม่มีใครสอนว่าทั้ง8 อย่างแหละให้เขาบอกให้เดินตาม8อย่างการไม่เอาทั้ง8อย่างอะคือมรรค
อืม
อืม
เข้าใจยัง
อืม
การไม่เอาทั้ง8อย่างทั้งวาจาชอบทั้งวาจาไม่ชอบทั้งสัมมาสติชอบสติไม่ชอบเพียรชอบเพียรไม่ชอบก็ไม่เอาอะ นั่นแหละคือมรรค
อืม
แต่นี่เราไปมรรคแปดพลาดทันที
อืมมี
เราบอก
แล้วทำไมเขาสื่อออกมาผิดขนาดนั้นน่ะตรงกันข้ามฝ่ามือไป
ของกู้ขึ้นมาเลย
พูดตรงๆก็ได้นะ
หลังตีนเลย
บุคคลที่เรียนบาลีมาจะไม่รู้เรื่องจิต วันที่ผมตอนที่ผมโพล่งตอนที่ผมปี40ผมไม่ได้เห็นอะไรเลยนะผมเห็นแค่ว่าปัจจุบันจบว่าง แล้วก็ทำให้ปัจจุบันว่างไงไม่คิดไม่มี แค่นั้นเองอะผมเห็นแค่นี้อะเห็นว่าไม่คิดจบ
โอ้โหแต่ตอนนี้ใครไม่เดินมรรคแปดนี่หมดสิทธิ์เลยนะ
มรรคแปดก็คือนี่
<laughs> เขาพูดอย่างนี้เลยนะ
เมื่อกี้ทั้ง8อย่างคืออย่าไปยุ่งกับมัน
แต่ผมก็งงกับมรรคแปดจริงๆ
ทั้ง8อย่างคืออย่าไปยุ่งกับมันแค่นั้น
ไม่ใช่ผมงงผมไม่ยุ่งเลยเพราะผมไม่รู้เรื่อง
หลักมันง่ายนิดเดียว
ผมอ่านมรรคแปดแล้วผมว่าอ๋อสัมมาชีวะสัมมาอาชีวะสัมมาสติสัมมาสมา โอ้โหทั้งแปดอย่างเลยเว้ย
มันเป็นของข้ามกับมิจฉาไงไอ้นั่นเป็นของคู่
แล้วเขาก็บอกว่าไอ้แปดอย่างเนี่ย สั้นอยู่เป็นศีลสมาธิปัญญา
ผิด
แล้วก็ย่อไปอีก
ว่าง จบ ว่าง
เนี่ยสติปัฏฐานสี่
ครับ
ไม่สนใจแม่งเลย
ไม่ได้พูดเล่นนะต้องทำให้ได้
เนี่ยสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรมไม่สนใจแม่งเลย
ไม่เอา ทั้งสี่อย่าง
แต่จริงๆก็พูดว่ากายสักแต่ว่ากาย
ต้องทั้งสี่อย่างถ้าปัจจุบันตราบใดคุณไปแวะข้างกายเวทนาจิตธรรมคุณพังเนี่ยแวะแวะเนี่ย
เหมือนกัน
แวะ
ไม่ตอนนั้นจำอาจารย์สอนที่สกุลทิพย์ได้อาจารย์บอกว่าไม่สนใจมันเลย
ไม่สนใจมันเลย
ทั้งกายทั้งเวทนาและจิตแต่